ฮะสวัสดีครับ สวัสดีจ้าเร็ว เอา วันนี้เพิ่นมากินข้าวน้ำพอเลยพี่น้องของเพิ่นข้าวมันไก่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
น้ำซุปมัน
น้ำซุปอันนี้ของบ่าวเพชรเด้อพี่น้องข้าวมันไก่พี่น้องมา
นี่แม่สิป้อนนะ
ข้างกันเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแล้ว
ทุจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีป้าลุงก่อน
เนี่ยนะเฮ็ดดีแท้ อันนี้ก็สวัสดีจ้ากันสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เว้าได้พี่น้องเว้าพร้อมเด้อ
อืม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากัน สวัสดีจ้า
ใครเก่งใครเก่งต้องสวัสด
สวัสดีจ้า
ี คนเก่งต้องสวัสดีมาลูกมาแม่ป้อนเขาเด้อ
กินลูกครับ
กินข้าวมันไก่
มาพี่น้องมาพี่น้อง
แม่ล้างมือแล้วเด้อ
ฟังไทยฟังลาว
อืม
พี่น้องทั่วโลกนะ
แม่ใช้มือหยิบเลย
เอาเลยครับคนสุพรรณ
อาปากหมูอาปากอ้ำว้าวตบมือตบมือ กิน กินค่ะกินข้าวกับอีปอก นี่น้ำซุปนะนี่น้ำซุปมัน กินข้าวมันไก่กับพ่อ
เอา น้ำจิ้ม
นี่ไงนี่ไง แกะออก กัดก้นโลด
มันกัดก้นอะไรจังไง
อืม
เขาอยากได้ไหม อืม หลานเลย
แม่ป้อนอันนี้แม่ป้อน ใครเก่งกินข้าวนะ คนกินข้าวนะต้องเก่งนะ อ้ำอาปากอาปากคนเก่งอาปากอันนั้นปากยังอยู่
อาปากอาปาก อ่า
ไหนอาปากดิ
อาปากอาปาก
อ่า
อ่า
แล้วก็กิน
อ่าแล้วอันนี้พ่อกินให้ดูมากินแข่งกัน นี่มา
นะ
อ่า อร่อยมาก
อร่อยตบมือ กินข้าวมันไก่แต่เช้าเลย พ่ออาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วครับ
เหลือแต่แม่ยังไม่ได้อาบแม่ป้อนข้าวก่อน
เนี่ยพาลูกกินข้าวมาพี่น้องไหม แบบ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
กินค่ะกิน หมดแล้วยังอ่ะ หมดยังอ่ะเมื่อวานนี้ลาเรียกยายเหรอยายสิลูก
ยายเลย
ยาย ยายเหรอคะ
มาเด้อพี่น้อง
อ้ำ
กินข้าวกับลูกสาว
อ้ำตอนนี้นางเริ่มกินข้าวแล้วพี่น้อง2-3 มื้อมาเนี่ย
แม่น
อ้ำยาย โอ้ถ้วยสวยจังเลยจานสวยเนี่ยไม่มีไข่ดาวเดี๋ยวมีไข่ดาวไม่เอาไข่ดาวให้นะ สวยจังเลยสิไปใส่บาตรนี่เนาะ
กินมาจะไปไหนมามากินกับพ่อมา
เอาอีกแล้วเหรอกินแล้วก็วิ่งใช่ไหม
กินแล้วก็วิ่งพี่น้องเลย
เอาจ้ะ อาปาก อืม
เจ๋งเลย
เก่งจังเลย
ไอ้ไก่เก่ง
นี่ยกโป้สิ
<laughs>
เห็นปะ
เป็นไง
ทุจ้าด้วยเอาหมดแล้ววะโอ้คนซี่ หมดแล้วพี่น้องคนซี่ว่าปากคนเบิดแล้วเอาค่ะ โอ้ อ้ำว้าวเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลย
เก่งตบมือตบมือตัวเองตบมือตัวเอง
หนูเก่งไหมล่ะ หนูเก่ง
มาเล่นกล้องแล้ว ว่าไงเนาะ แม่มันใช่บักน้ำมันเลยนะคือบักบวบ
เฮ้ยหมักแตงมันนี่อุ่น
บอก โอ้แตง
อุ่นแล้วมันก็สุกไปนำกันเลย
แตง
จ้า กินแม่ไม่กิน ให้หนูกิน ว้าว กินข้าวเก่งแล้วค่ะ
ยอดเลย
เก่งจังเลย
นี่พ่อกินให้ดูนะ
กินเลย พ่อพากิน เอาไก่เนี่ยไว้นี่ ไก่นี่ไว้นี่ ไว้กินกับข้าว
พาลูกกินไปน้อง นี่แห้งไงสดเลย เอา
อร่อยไหม
เล่นไปนำ
อร่อยไหม
เอา โอเคครับ
อ้ำ
กินตัวเองกิน พ่อมีอยู่
กินข้าวตั้งหลายคำเนี่ย สงสัยข้าวมันไก่อร่อย
ไม่หรอก
ยาย เมื่อวานเรียกยายเหรอ ไหนเรียกใหม่สิ ยาย ไหนเรียกแม่จ๋า พ่อจ๋า มานาจ๋า ไหนเรียกแม่มูล แม่มูล ไหนเรียกแม่สิ แม่ ไหนเรียกมูลก็ได้ มูล เรียกได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเช็ดเสื้อ อ่ะ อันนะ เห็นไหม ลุงป้าดูอยู่นะ ลุงป้าดูอยู่นะ อ้ำ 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 นะครับ เอากินแข่งกับพ่อมา อ้ำ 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 เนี่ย อ่ะ
อ้าปาก อ้าปาก คนเก่งต้องอ้าปาก คนเก่งนี่อ้าปากนะ คนเก่งส่วนมากเขาจะอ้าปาก เออ อ้
ำ เรือเป็นว่ากินนมไปนำเลย กินนมก่อนไปหน้านั้น
อ้ำ
เอา เอา เอา
อันนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วกินข้าวตั้งหลายคำเนี่ย
เก่งแล้ว
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ แม่จะเฮ็ดอะไรบ้าง เฮ็ดอะไร มาป้อนแม่สิ ไปป้อนแม่คืนดิ เออ ป้อนอีพ่อ
กินน้ำนี่อ่ะ พี่น้องมันน่ะ
อิ่มแล้วมั้งนี่
อิ่ม
แม่ไปเอาน้ำมาให้เด้อ แม่ไปเอาน้ำมาให้ เอาขวดน้ำ
กินน้ำเด้อ
เพิ่นกินขวดเลยพี่น้อง ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ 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 เอายก
ยก กินแล้ว
แล้วทำยังไงกินน้ำ ทำยังไงกินน้ำ อย่าบ้วนปากนะ เอากิน อ่ะ กินโชว์ป้าลุงก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเพิ่นกิน ยกเลยลูก ยกเลย ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก โอ้ย ระวังให้ขึ้นเนาะ
มาจับก่อน
บ้วนปากที่ได้พี่น้อง ก๊อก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  พี่น้องเห็นบ่ กินลูก เอาอ้ำก่อน เอาอิ่มแล้วเหรอ กินแค่นั้นเหรอน้ำอ่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอารีบกินค่ะ เอาข้าวอีกไหมนี่ ข้าวยังกินไม่หมดเลยนี่
อ๋อ
โอ้
กินน้ำหลายเลยพี่น้อง
น้ำอันขวดน้อยๆ มันซื้อไว้ให้เพิ่นโดยเฉพาะพี่น้อง
มันคำพอดีเขาเนาะ
นั่นแหละ เอาอีก เออ เอาเที่ยวเปิดแล้วก็เที่ยวปิดอยู่พอส่ำนี้แหละ เอาแม่ยกให้ อ่ะ ยกให้ อ่ะ มันน่ะบ้วนปาก <laughs> โอ้ย ขี้เขียวนะ ลงท้องพอดีเนาะ กินข้าวหลายเติบตอนนี้ ไอ้อีบ่ข้าวนี่บ่ กินให้เบิดสิ ข้าวยังน้อยเดียวนี่ กินให้เบิดสิ
กินหลายเติบเลยพี่น้อง
เอาไป เห็นบ่ ยังไม่อิ่มเนาะ
ตอนช่วงแม่เพิ่นปิดกล้องไว้ เพิ่นจับไก่กินเองครับ กินคำบักใหญ่บักใหญ่เลย
ไปไหนอะลูก จะไปไหนอะ กินพ่อก็รีบกินซะ ให้แม่ชิมดิ น้ำซุปเนี่ยอร่อย
จนนวล มาเลยพี่น้อง
เอากินพอป่ะเนี่ย
พ่อก็จะอิ่มๆ
สงสัยคือสิอิ่มแล้วลูกนะ
พ่อก็อิ่มเมื่อน <laughs> นะครับ
8 โมง มา มาลูกมา มา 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 เร็วๆ
ของพ่อก็สิหมดแล้วเด้ของพ่อนะ
เอาอีกข้าวแล้ว โอ้ กินข้าว ยกกินน้ำมัน ยกกินน้ำ เดี๋ยวให้เราปลาลุงเลยเด้ เอาฝามาแม่ถือให้มา พอสิปิด อ้ำ
คลิปนี้ยกให้น้องมานา
กินข้าว เอาละพี่น้องคะบัดนี้ อ๋อ อิ่มแล้วติน้ำลูก อิ่มแล้วติ มึงกินข้าวหลายเติบพี่น้อง แม่น เหลือน้อยเดียวหนึ่งเนี่ย เก่งจังเลย ตบมือ ตบมือ
มึงอันนั้นพุ่นน่ะ
น้ำซุป
ยังบ่ไหล
ไม่ค่ะ ไม่กิน ไม่กินแล้ว ยังกินโลดอีหลานกินน้ำ บ้วนปากน้อง เวลาแปรงฟันเนาะ มันกับเวลาอาบน้ำ มันสิสอนแปรงฟันซุมื้อ เพิ่นก็สิแปรงซุมื้อเด้พี่น้อง แปรงเอง แม่แปรงให้นำ ก็สิอ้าปากเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิบ้วนปาก มันสอนเด้ เวลาแปรงฟันแล้วเอาน้ำเข้าปากแล้วก็บ้วนปาก มันสอนเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้อง เอาล่ะ ลาพี่น้องซะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกกำลังใจ ฝากกดติดตามให้กำลังใจครอบครัวเราด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
พี่น้องอยากเห็นลูกกินก็กินในเบื้องแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากันแล้ว สวัสดีจ้า
จ้า บ๊ายบายค่ะ จ้า บ๊ายบา
สภาพหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วใช่ไหม ไหนดูสิ อิ่มแล้วเว้ย กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ผมจักนี่มันมักเลยเนาะ ตื่นมาอยากให้แม่นั่นให้โลด <laughs> เบิ่ง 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 ลาไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า